ข่าวด่วน OTOP CLUB วันนี้พบกับดิฉัน ประภาพรจูงพันธ์ค่ะ จะพาไปติดตามประเด็นร้อน จับกุมหนุ่มค้ายาใจกลางกรุงค่ะ ค้ายาให้กับเด็กวัยรุ่นท้ายซอย เราจะไปติดตามรายงานสดๆ ไปอยู่กับตำรวจนอกเครื่องแบบ ที่จะพาเราไปดูว่า ยานี้เป็นยาอะไร บอกว่าเด็กกิน เด็กติด วัยรุ่นกิน ติด คนแก่กิน ติด ไปติดตามกันค่ะ คุณสุภาพานวดีคะ
ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ OTOP Club News ของเราวันนี้เราอยู่กับหมวดเอิร์ธนะคะยังไงคะหมวดชาวบ้านโทรเข้ามาแจ้งว่าได้เจอผู้ต้องสงสัยที่คล้ายกับคนค้ายาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราตามหมวดเอิร์ธไปดูกันนะคะว่าใช่ผู้ต้องหาจริงๆหรือเปล่าค่ะไปค่ะหมวด
เฮ้ยหยุดเลย
อะไรพี่ อะไรเนี่ย
คุณผู้ชมคะดิฉันว่าคนร้ายนี่ต้องมีอาวุธแน่ๆเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันขอซุ่มดูก่อนนะคะว่านอกจากยาเสพติดแล้วเขาจะมีอาวุธหรือเปล่าอะค่ะ
ขายยาใช่ไหมเราอะ
ไม่ได้ขายพี่
ไม่ขายนะเขาบอกเราขายยาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมขาย
ยามา ยาอีบอกมา
ยาหนมพี่
มันยาว่ายาหนมเนี่ย
เนี่ยพี่ดูดิ
ยาอะไรยาหนม
เนี่ย
มันแล้วมันเสพยังไงเนี่ย
มันไม่ได้แต่พี่ผมเอามากิน
ยาอะไรนะ
ยาหนม
มันคือยาอะไรยาหนม
เนี่ยกะละแม
เอาเขาแจ้งมาขายยาเนี่ย
โถผมไม่ได้ขายผมอยากขายยาหนม
ตายแล้วอ๋อมันคือยาหนม
ใช่
ไม่ใช่ยาม้ายาอี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ตายหาอะไรเงี้ย
โอ้เหนื่อยหมดเลยพี่วิ่งตามผมทำไมเนี่ย
ก็เราวิ่งหนีไหมอะ
โอ้
เอ้าน้องน้องไม่ได้ขายยาเสพติดเหรอ
ไม่ได้ขายยาเสพติดพี่
แล้วน้องขายยาอะไรอะ
ยาหนมครับ
ยาหนมคืออะไรคะ
มันคือกะละแมพี่
เอ้า
คนใต้เขาเรียกยาหนม
ใช่เหรอ
ใช่พี่
เอาแล้วที่เขาติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาติดอะไรกันอะ
ติดฟันพี่ ติดใจ
โอ้
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วแล้วน้องมัดลับๆแล้วรออะไรตรงนี้
ผมมารับออเดอร์ตรงนี้พี่เห็นไหมเนี่ยลูกค้าผมยืนรออยู่ผมต้องไปส่งเขาอีกเนี่ย
ทำไมลูกค้าเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ขายดีมากเลยพี่เหลือห่อสุดท้ายแล้วเนี่ย
เอางั้น
ผมให้พี่ไปลองชิมเลย
งั้นเดี๋ยวก็ต้องขอเวลาไปลองแล้วค่ะขนมยาหนมสินค้า OTOP จากจังหวัดตรังคุณผู้ชมคะปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยที่เราติดตามกันมาในคดีวันนี้นะคะตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติของกลางใดๆเลยนะคะนอกจากกะละแมห่อนี้นะคะจากวิสาหกิจชุมชนควนหนองกกจังหวัดตรังค่ะเดี๋ยวต้องหาเวลาไปลองกันแล้วล่ะค่ะ
ข่าวนี้เข้าใจผิดนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยาบ้ายาเสพติดเลยนะคะ ทีมงานเนี่ยเอาสคริปต์อะไรมาวางผิดเนี่ยเอาเอาเป็นว่าขนมชนิดนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรู้จักกันค่ะ ขนมชนิดนี้ก็คือกาละแมค่ะ เป็นขนมชนิดหนึ่งที่นิยมทำในจังหวัดภาคใต้ตามงานใหญ่ๆ เช่น งานแต่งงาน งานบวชนาค งานเดือนสิบที่เรียกว่ายาหนมนั่นก็เพราะว่าชาวบ้านในชุมชนบอกว่ายาหนมน่าจะมาจากพระยาขนมนั่นเอง ซึ่งก็หมายถึงยอดแห่งขนม หรือเจ้าแห่งขนมทั้งหลาย แต่ชาวใต้นิยมเรียกสั้นๆ เหลือแต่คำว่ายาหนม เป็นการเข้าใจผิดนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเราไปติดตามสกู๊ปนี้กันต่อละกันนะคะ สำหรับส่วนผสมของยาหนมหนึ่งกระทะใบบัว จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียว สี่ กิโลกรัม น้ำตาลปี๊บ เก้า กิโลกรัม และน้ำกะทิประมาณ เจ็ด กิโลกรัม ตั้งบนเตาไฟ แล้วกวนด้วยการใช้ไฟอ่อนๆ ใช้เวลากวนประมาณ สอง ชั่วโมงก็ใช้ได้ ขนมยาหนมสินค้า OTOP จังหวัดตรัง สำหรับวันนี้ OTOP CLUB ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ